สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็เป็นการอัดเสียงครั้งแรกของแอดนะครับในการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับก็ข่าวแรกที่เราจะมานำเสนอกันก็จะมาจากนิตยสาร Young Machine ของญี่ปุ่นนะครับเกี่ยวกับ Honda CB สี่ร้อย Super โฟร์ นะครับที่มีการยกเลิกสายการผลิตไปตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับซึ่งผลิตมายาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ สามสิบ ปี นะครับซึ่งทำให้ คาวาซากินะครับ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับไร้คู่ต่อกรอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่า Honda จะเปิดตัว สี่ สูบ สี่ร้อย ซีซี มาใหม่อีกครั้งซึ่ง จะไม่เกี่ยวข้องกับตัว CB สี่ร้อย Super โฟร์ ที่ยกเลิกสายการผลิตแต่อย่างใดนะครับ เพื่อที่จะมาต่อกรกับ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ สี่ สูบ สี่ร้อย ซีซี จากทาง Kawasaki นะครับซึ่งก็เป็นค่ายเพื่อนบ้านที่มีการแข่งขันกันมาอย่างยาวนานนะครับผม ซึ่งรูปลักษณ์นะครับก็จะคล้ายๆกับทาง CB นะครับ สี่ร้อย เอส เอฟ แล้วก็ สี่ร้อย เอส บี ที่มีการยกเลิก นะครับไปตั้งแต่เดือนตุลานะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า จะพัฒนาขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งจะมีระบบไฟฟ้านะครับเข้ามาช่วยในการ ลดมลพิษนะครับผม เกี่ยวกับสภาวะนะครับเรือนกระจกนะครับซึ่งจะทำให้ผ่านมาตรฐานยูโรนะครับระดับโลก นะครับ เพื่อนๆก็มาดูกันนะครับว่า จะมีข่าวสารออกมาอีกอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันในคลิปหน้านะครับก็ขอจบ กันไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ